ขอโทษนะ ที่นี่ใช่ชานชาลา9เศษ3ส่วน4หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ใช่แหละ
ชานชาลานี้ เก่าเป็นบ้า แถมกลิ่นก็เหม็นอย่างกับศพคนตายเพราะไส้เน่า ไม่รู้ว่าก่อนตายไปกินอะไรมา
นั่นสิ ฉันก็ว่าอย่างนั้น
ฉันรอนวิสลีย์นะ
ฉันแฮร์รี่ แฮร์รี่พอตเตอร์
นายก็มีไอ้นั่นจริงๆนะสิ
มีสิ
เดี๋ยว ฉันหมายถึงแผลเป็น
อ๋อ มีสิ
ร้ายกาจ
หนูจ๊ะ เอาอะไรไหมจ๊ะ
มีเนื้อไหมครับป้า
เฮ้ย รอน นี่นายจะเอาเลยเหรอ ยังกลางวันแสกๆอยู่เลยนะ
นายพูดเรื่องอะไรนะฉันหมายถึงมีเนื้อหมูทอดกับข้าวเหนียวไหมครับป้า
อ๋อ แล้วไป
อ๋อเจ้านี่น่ะเหรอ
อืม
มันชื่อปิกาตูนะ อยู่กับฉันมา2 ปีแล้วล่ะ มันวิ่งเข้ามาหาฉันตอนฉันนั่งเล่นอยู่ในบ้านนะ หลังจากนั้นมันก็ไม่เคยไปจากฉันเลย แต่ช่วงนี้นะ อารมณ์แปรปรวนมากๆเลยล่ะ ชอบตวาดตะคอกใส่ฉันแย่จริงเจ้านี่
อืมงั้นเหรอ แล้วนายชอบกินข้าวผัดหรือโอเลี้ยงล่ะเผื่อฉันจะไปเยี่ยม
นายพูดเรื่องอะไรนะ
อ๋อ เปล่าหรอกเปล่าหรอก เออ ฉันได้ยินมาหลายแบบนะ เกี่ยวกับค่ายที่เรากำลังจะไป บางคน ก็บอกว่าคล้ายกับค่าย ลูกเสือ อากีล่าเราจะทำดีที่สุด บางคนก็บอกว่าคล้ายกับค่ายธรรมะ พองหนอ ยุบ ยุบ หนอ พองหนอ ยุงหนอ
จริงเหรอ แต่ที่ฉันได้ยินมานะ มันฟังดูเป็นค่ายที่โหดร้ายมากเลยล่ะ อย่างกับ ค่ายกักกันชาวยิวในสงครามโลกครั้งที่สองเลยล่ะ มีทั้งการข่มขู่ ทรมาน ใช้งาน บางคนที่ได้กลับมานะ ก็ไม่เหมือนเดิมต่อไป แต่ที่เลวร้ายที่สุดน่ะ คนที่ขัดขืนผู้คุม จะโดน โดน โดน เชิด
ค่ายเชือดบ้านเธอน่ะสิ เรากำลังจะไปTripVarasarnต่างหาก
Expecto Patronum!